EP สิบแปด ซลาตัน อิบราฮิโมวิช พระเจ้าของชาวลูกหนัง EP สิบแปด นี้ เรามาดูเรื่องราวของพระเจ้าในสนามหญ้า ซลาตัน อิบราฮิโมวิชกัน ว่าเส้นทางของพี่แกนั้น ไปโลดแล่นที่ไหนมาบ้าง ถ้าชอบคลิปเรา รบกวนช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ซลาตัน อิบราฮิโมวิช คือกองหน้าโคตรเกรียนเซียนสุดๆ ใครมาหยุดฉุดไว้ก็ไม่ไหว เกิดที่เมืองสวีเดนเด่นแต่ไกล โลดแล่นในโลกลูกหนัง ดังดารา ยิงกระจายหายห่วงไม่ลวงหลอก อิบราบอกส่งมาเถอะทั้งซ้ายขวา เดี๋ยวเฮียจัดการให้สมอุรา เรียกข้าว่าพระเจ้าเราแน่นอน เด็กชายซลาตัน เกิดที่เมืองเมาโมประเทศสวีเดน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ว่ากันถึงปัจจุบัน อิบราก็อายุย่างเข้าหลักสี่เต็มที พระเจ้าถือกำเนิดในสนามหญ้าเพื่อล่าตะข่ายครั้งแรก กับทีมในบ้านเกิดเมาโม ในลีกสวีเดน ก่อนที่จะมาเฉิดฉายในวัยหนุ่มกับอาแจกอัมสเตอร์ดัม ยอดทีมแดนกังหันลม ในช่วงปี สองพันหนึ่งถึงสองพันสี่ และลงเล่นให้อาแจกไป เจ็ดสิบสี่ นัด จัดไป สามสิบห้า ประตู ทำให้ฟอร์มไปเข้าตายูเวนตุส ยักษ์ใหญ่แห่งศึกเกาโชเซเรียอาอิตาลี ดึงตัวไปร่วมทีม ลงเล่นให้ม้าลายในช่วงปี สองพันสี่ถึงสองพันหก ไป เจ็ดสิบ นัด ซัดไป ยี่สิบสาม ดอกเน้นๆ ความเก่งยังไม่หยุดฉุดไม่อยู่ โดนงูใหญ่อินเตอร์มิลาน ดึงตัวไปล่าตะข่ายในถิ่นจูเซปเป้เมียซ่าอีก สาม ปี ถลุงให้งูใหญ่ไป ห้าสิบเจ็ด ตุง ใน แปดสิบแปด แมตช์ที่ลงเล่น ต่อมาซลาตันก็ได้ย้ายไปโลดแล่นในชามอ่างยักษ์คัมนู กับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาในปี สองพันเก้า ลงเล่นไป ยี่สิบเก้า นัด ซัดไปอีก สิบหก ประตู ก่อนที่จะมีปัญหากับเป๊ปกวาร์ดิโอลาที่คุมบาร์ซ่าในสมัยนั้น และถูกปล่อยตัวให้ปีศาจแดงดำ เอซีมิลานยืมตัว ก่อนถูกขายขาด และลงเล่นให้มิลานในช่วงปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบสอง ด้วยสถิติ หกสิบเอ็ด นัด สี่สิบสาม ประตู และสถานีต่อไปของพระเจ้า ต่อจาก เอซีมิลานก็คือ เศรษฐีเมืองน้ำหอม ปารีสแซงต์แชร์แมง โดยลงเล่นให้แปเอสเชไป หนึ่งร้อยเก้าสิบ นัด กระหน่ำไปจุกๆ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ดอกไม่บอกผ่าน พร้อมคว้าแชมป์ลีกเอิงไปอีก สี่ สมัยพร้อมสถิติ ดาวซัลโวตลอดกาลของสโมสร ก่อนอำลาแปเอสเชไปด้วยวลีสุดอหังการที่ว่า ข้ามาอย่างราชา และจะจากไปอย่างตำนาน ต่อมาถึงคราวประกาศศักดาในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ พระเจ้าซลาตันได้พาบารมีลูกหนังมาพำนักอยู่ที่เมืองแมนเชสเตอร์ กับยอดทีมผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยลงวาดลวดลายไป ห้าสิบห้า นัด ประทานประตูให้สาวกผีแดงไป สามสิบ เม็ด สำเร็จตามเป้าหมาย พร้อมย้ายตำหนักไปพำนักโกยเงินดอลลาร์ต่อที่เมืองศิวิไลในอเมริกา โดยลงเล่นในศึกเมเจอร์ลีกให้กับทีม แอล เอ Galaxy ทีมแกร่งแห่งเมืองลอสแองเจลิส พร้อมโชว์ skill ยิงประตูมหัศจรรย์ให้ชมเป็นขวัญตา ลงเล่นไป ห้าสิบห้า นัด ซัดไป ห้าสิบสาม ลูก ยังยังไม่ยอมเลิกลากับวัยใกล้หลักสี่ ไอ ที Square ของซลาตัน ยังคงมี passion มากมาย กลับมาตายรังเก่าอย่างเอซีมิลานอีกคำรบ ในปัจจุบันคงต้องติดตามดูว่า พระเจ้าจะสร้างสิ่งมหัศจรรย์บนผืนหญ้าได้อีกไหม และจะวิ่งไหวไปถึงเมื่อไหร่ นี่แหละคือเส้นทางของเขา พระเจ้าแห่งโลกลูกหนัง ซลาตัน อิบราฮิมโมวิช บทกลอนและเรียบเรียงโดย ชอช้าง
คาสิโนออนไลน์ค่าคอมโอนไวสมัครง่ายๆเออ คือยูฟ่ายูฟ่าแต่เป็นรวดเร็วทันใจระบบออโต้ใจจริงใจไว